ลูก
คริสตจักรเมล็ด
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเรา
พันธุ์300 ยอด
ที่จากเมล็ดพันธุ์
อืม
เฮ้ยไปอยู่บนนี้ก็ได้นะไปยืนบนนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาไม่เห็นภาพ
เขาทิ้งแล้ว
ครับ
เขาทิ้งแล้วไงล่ะ
ยัง
มายืนบนนี้ก็ได้มาเนี่ย
คิดมาเร็ว
อาจจะได้เห็นมา
คิดตายก่อน
บอกทิ้งแล้วเพีย
ใช่ที่
คิดตายก่อน
เอาสัมภาษณ์ลง
พี่น้องที่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์300ยอด ก็ ลุงใหญ่เคยมา
จะได้สู้ เซอร์
เออใช่เคยมาเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย
ขอบคุณพระเจ้านะ
ครับก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆอ้วน เป็นผู้นำที่นี่ก็
โอเคหมดแล้ว
รู้จักกันนะโอเคถ่ายแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
คุณนิด
ขอบคุณมากครับ
จ้า
ขอบคุณมากครับ
โอเค แสดงว่าไปให้ภรรยาดูมั่ง
ครับ
แม่อันนี้มัน แม่ต้องเชื่อพระเจ้าแล้วล่ะ ยังไงแม่ก็ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เออ
ป้าระงับเชื่อพระเจ้าได้แล้ว
เออ แม่อยู่ไกลไหมครับอยู่บ้านอยู่ไกลไหมครับ
ยา
อยู่ท่ายางเลยเหรอ
อยู่ท่ายาง
ท่ายางเพชรบุรีนู่นเลยเหรอโอ้โห
จ้ะ
แต่ไม่เป็นไรลูกขับรถมาพามา
มาจากนู่น
รับมาเมื่อคืนนี้
ได้ ออกมานอนนี่เลย
นี่ลูกชายเขา
ครับ
เนี่ยลูกชาย
มาสองเที่ยวแล้วเนี่ย
เนี่ยหลาน
ครับ อ๋อครับ
ลูกของพี่สาว
เหรอ
จ้ะ
อ๋อ
ฉันมาอยู่นี่นี่พี่สาว นี่หลาน
อืม โอ้ดีใจจัง
น้องแม่คนเล็ก
อ๋อตายคราวที่แล้วเราก็เจอกันนะ
จ้ะ
จ้ะคราวที่แล้วเราก็เจอกัน ดีจังเลย
อยู่ที่นี่ฉันอยู่ตามเจ็ดยอด
อยู่วัดตาลเจ็ดยอดใกล้ๆวัดอ่ะอืม
ใกล้ๆหลังวัด
อืม
อยู่หลังวัด
ครับแถวนั้นทำไร่หรือเลี้ยงงัวนะ
ไม่ได้ทำ
อ๋อ
ไม่มีที่
พ่อเนี่ยเลี้ยง
อ๋อ
พ่อตัวใหญ่เลี้ยง
อืม
วัวผูตัวใหญ่
ที่เช็ด
ขาย
มาขาย
อ๋อ ครับ สบายดีนะครับ
จ้ะ
จ้ะอยู่กันกี่คนที่บ้าน
7 6 คนน่ะ7 คน
อ๋อ
1 2 3 4 5 6
กลับไปโคก
อ๋อเลย
คน
อ๋อ
นี่
คนนั้นเก่งนะ
นี่หลาน นี่หลาน
ผู้ชายหลานคนนั้นเหรอ
หลานนั่นนะก็เหลนนั่นน่ะ
เหลน
เหลนเหรอ
ลูกของลูกสาว
ลูกสาวอ๋อลูกสาวอ๋อใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลูกสาวเขาคน
เก่งนะเนี่ยผมยังดีใจชื่นชมตั้งแต่คราวที่แล้ว
เนี่ย
เขาเป็น เด็กซื่ออะ
เนี่ยพ่อเขาคนเนี้ยพ่อเขา
อ๋อ
เนี่ยพ่อเขา
เออ
นี่เรียกพ่อเขา
ทั้งแข็งแรงทั้งพ่อทั้งลูก
นี่
เออ
นี่เรียกพ่อเขา
แข็งแรงทั้งพ่อทั้งลูกเขาเป็นเด็กซื่อ เป็นเด็กซื่อมาก ไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุข
ไม่เขาเข้าคิดอ่ะ
อืม
คิด
ไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุข
เนี่ยลูกสาว
โอ้ลูกสาวเหรอคนที่
นี่หลาน
อ๋อ
อันนี้หลาน
โอ้
อืม
อันไหนกิ่งอยู่ไหนอะอ๋อนี่
กินอยู่นู่นกินอยู่ติดกันนู่น
เนี่ย คนเล็ก คนนี้คนที่สองหลานอ่ะคนนี้คนที่สามคนโตแล้วคนนี้ลูกสาว
โอ้ โอ้โห คนที่เป็นคริสเตียนที่มาที่เนี่ยนะ
จ้าเนี่ยไงเนี่ยไปค่าย
อ๋อไปค่ายที่
ที่พังงาค่ะ
อ๋อที่พังงาเกาะหลัก
ค่ะ
อืม
ปีนี้ก็จะไป
เมื่อไหร่ถึงวันไปค่ายอีกแม่นิ่ม
วันที่12 ตุลาค่ะอ๋อเนี่ยครอบครัว
อืมเขาหลักเขาหลัก อ๋อนี่ครอบครัวแม่นิ่ม อืม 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 ครอบครัวใหญ่เหมือน บ้าน ผ่านบ้านผมทุกวันผ่านบ้านผมก็แวะมั่งนะ เพื่อ มีกล้วยมีอ้อยจะได้ฝากไปให้กิน แวะบ้าง อืม ครับลุงใหญ่ก็มาเยี่ยมที่จักร เมล็ดพันธุ์สามร้อยยอดวันนี้ลืมนะครับ ฝากติดตามด้วยอยู่ก่อนถึงวัดสามร้อยยอดนิดเดียวอยู่ฝั่งเดียวกับวัด นะก่อนถึงวัดสามร้อยยอดเดี๋ยวเอาไป พาออกไป ถ่าย ให้ดู อยู่ตรง <laughs> น้อง เออฮะ มาถ่าย บอกคนให้มา ว่าอยู่ตรงก่อนถึงวัดนิดนึง ก่อนถึงวัดสามร้อยยอด เดี๋ยวให้ดู อันนี้เข้ามาจากเพชรเกษมประมาณสัก 5-6 โลได้ แล้วก็ตรงนี้มีป้ายวัดเห็นไหม วัดสามร้อยยอด วัดสามร้อยยอดครับ เดี๋ยวซูมให้ดูป้ายวัดชัดๆอันนี้ก็มาถูกแล้วนะ นี่คือวัดสามร้อยยอด ที่รถเลี้ยวไปนั่นก็เป็นทางลัดที่ไปได้ลุงใหญ่ชอบขี่รถไปทางนั้น จำง่ายๆให้มีถังขยะแล้วก็มีเครื่องซักผ้า มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอยู่ตรงนี้ นี่คือที่จักรเมล็ดพันธุ์ ครับ ใครสนใจ ยินดีต้อนรับทุกความเชื่อนะครับยินดีต้อนรับทุกคน ทุกท่าน สามารถที่จะมาร่วมนมัสการได้ทุกๆวันอาทิตย์ เวลาประมาณ 10 โมง วันอาทิตย์ ก็เวลาประมาณ 10 โมงก็มาที่นี่ที่บ้านหลังนี้บ้าน เปิดบ้านเป็นคริสตจักร ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงครึ่ง นี่คือคริสตจักรเม็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์300 ยอด ครับ ก็มีบริเวณ มีสวนมีอะไร จากเมล็ดพันธุ์ อืม
อะไรอ่ะ
นะ
อ๋อเอาไว้ไหนแม่กินคนดูกันอยู่อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ครับ วันนี้ลุงใหญ่อยู่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์ครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับใน ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายวันนี้มานมัสการพระเจ้าที่สามร้อยยอดลุงใหญ่ก็ไปมาทุกแห่งไปที่มีคริสตจักรมีคริสเตียนมี คาทอลิกลุงใหญ่ก็ไปถ่ายให้พี่น้องดูนะ ดูถึงขนบประเพณีของแต่ละศาสนาหรือแต่ละความเชื่อหรือแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชน เพื่อเป็นความรู้สำหรับคนที่ อยู่บ้านไปไหนไม่ได้จะเป็นคนที่นอนติดเตียงจะเป็นใครก็ได้ที่ ว่างๆหรือว่าอยู่ที่บ้านสนใจก็เปิด YouTube ในไม่แน่ออนทัวร์ แล้วช่วยกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงใหญ่ด้วย ขอบคุณครับ วันนี้มาด้วยพาหนะคู่ใจ115คันนี้ นี่ลุงใหญ่ขับรถคันนี้มา เก่งไหม เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ